สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนกับช่วง Wealth Fitness กับ Phillip Capital นะคะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะทำให้หลายบริษัททั่วโลกเลยค่ะ ได้รับภาพของการลงทุนนะคะ จากการ work from home เองก็ดี จากการ stay at home หรือว่าอยู่บ้านนะคะ รวมถึง Healthcare Innovation ด้วย สาม กระแสหลักแบบนี้นะคะ ส่งผลให้ธุรกิจที่ทำประเภทนี้นะคะ เติบโตแล้วก็มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นเหลือเกินนะคะ วันนี้จึงพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยนะคะ ว่าธุรกิจไหนได้รับประโยชน์แล้วก็เติบโตไปกับกระแสที่เราบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากโควิด สิบเก้า นี้นะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือกองทุน PWIN นั่นแหละค่ะ จากบลจ.ฟิลิปนะคะ หลายคนพูดถึงมากเหลือเกินนะคะ แล้วก็มีผลการดำเนินงานหรือ performance ที่โดดเด่นมากตั้งแต่ต้นปีเลย วันนี้มาร่วมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญและก็ผู้บริหารกองทุนกันนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณเตียชัยชองค่ะ กรรมการผู้จัดการจากบลจ.ฟิลิปนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเตียชัยคะ
สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะ หลายคนพูดถึงกองทุน PWIN มากนะคะ เป็นกองทุนเรือธงของบลจ.ฟิลิปด้วย แล้วก็มีผลการดำเนินงานหรือ performance ที่โดดเด่นมาก ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนด้วย แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาด้วย ก็คงจะต้องเรียนถามผู้บริหารกองทุนแล้วล่ะค่ะ ว่ามีกลยุทธ์ในการจัดการอย่างไรบ้างสำหรับ PWIN ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับเอ่อจริงๆ ปีนี้ก็ถือว่าก็โชคดีเพราะว่าเอิ่มผลตอบแทนก็อยู่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็อยู่ในใน top สาม ใน ranking ของของ Morningstar ถ้าท่านเลือกจากจาก performance ของ year to date นะฮะถึงแม้ว่าเอ่อปีนี้เราเจอวิกฤตของโควิด สิบเก้า นี้นะครับ กลยุทธ์ลงลงทุนของเราคือ เราจะลงทุนในนวัตกรรมสำหรับระยะยาวนะครับ เราจะลงทุนในเอ่อนวัตกรรมที่สามารถสร้างผลประกอบการได้ไม่ว่าในในเอ่อ ช่วงที่ตลาดมีวิกฤตหรือว่าไม่นะครับ ซึ่งเราก็เห็นจริงๆนะครับสำหรับปีนี้มีมี สาม ปัจจัยที่ดึง performance ของของเอ่อกองทุนรวมของเราขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้คือตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย คุณเตียชัยบอกว่า
ใช่ครับ
performance หรือว่าผลตอบแทน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ประมาณนั้นนะครับ
นะคะตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมา กองทุนนี้ใหม่ด้วยน้องใหม่เพิ่งเพิ่งจัดตั้งเมื่อปี สองพันสิบแปด
ใช่ครับใช่ครับประมาณ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห นะคะ แล้วก็มีกลยุทธ์ในการลงทุนที่โดดเด่นนะคะ สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้อย่าง top form จริงๆนะคะ
ครับ
ก็จะต้องเรียนถามถึงธีมการลงทุนว่า เอ๊ะ มีกลยุทธ์ มี approach หรือมีแนวทางยังไงนะคะ หลายปัจจัยเมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วนะคะเป็น
ครับ
นโยบายที่เป็นกระแสของพฤติกรรมของคนเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นทำงานจากบ้าน
ครับ
อยู่กับบ้านนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของนวัตกรรมที่เป็น healthcare ต่างๆนะคะ มาดูเรื่องของ work from home กันก่อน กระแส work from home นี้ แล้วกองทุนหรือว่าผู้บริหารเห็นอะไรที่ถึงนำมาบริหารจัดการในเรื่องของกองทุน PWIN ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ คือ work from home ผมคิดว่าในในช่วงโควิด สิบเก้า ช่วงที่ทุกคนคงล็อกดาวน์พนักงานออฟฟิศก็ทำงานจากที่บ้าน สิ่งที่เราเห็นที่ชัดเจนมากคือพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือว่าพนักงานเขาก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งเราก็เจาะดูว่าเอ๊ะถึงแม้ว่าเอ่อบางคนอาจจะเหนื่อยหรือลำบากนะครับ ก็มีบางธุรกิจที่ ได้เปรียบมานะครับได้รับอานิสงส์นะครับซึ่งอย่างเช่นเราดูก็เอ๊ะตอนนี้แทนที่เข้าไป meeting ในในออฟฟิศใช่ไหมครับเราก็ต้อง log in เข้าไป video conference บ้างใช่ไหมครับซึ่งเราก็เห็นว่าเอ๊ะมีบางบริษัทไหนบ้างที่ได้รับผลประโยชน์จากนี้ครับยิ่งกว่านั้นมีมีจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือ
ค่ะ
นอกจากว่าที่เราเห็นว่าเอ๊ะมีธุรกิจอย่างเช่นของ Zoom Meeting อะไรที่ได้เปรียบมานะครับจริงๆ
ค่ะ
ธุรกิจ Cyber Security นะครับมีจุดที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงที่เรารีบๆ work from home นะครับรีบๆ log in เข้าถึงข้อมูลในออฟฟิศนะครับความเสี่ยงในการข้อมูลของเรารั่วไหล หรือว่าโดนโจมตีนะครับมันก็เพิ่มขึ้น จริงๆ เหตุการณ์หรือมูลค่าที่การโจมตีนะครับหรือว่าอาชญากรรมของของในโลกไซเบอร์นะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงล็อกดาวน์ทั่วโลกเลยครับ
ค่ะซึ่งบริษัทนี้ก็คือไปลงทุนในบริษัทที่ให้บริการในเรื่องของเอ่อดูแลความปลอดภัยของเรื่องของการโจมตีหรือว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์ด้วย
ถูกต้องครับ คือกลยุทธ์ลงทุนของกองนี้คือเราดูว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าโลกเปลี่ยนแปลงเป็นแบบแนวนี้แล้ว ใครที่จะรับผลประโยชน์มากที่สุดแล้วก็เราจะเลือกลงทุนตามสำหรับอันนี้คือเวลาเราดูว่าเอ๊ะณตอนนี้ทุกคนต้อง
อืม ค่ะ
work from home บริษัทอะไรบ้างที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุด ซึ่งบริษัท Cyber Security ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทที่มีความสำคัญมากในช่วงนี้ครับ
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของกระแส work from home นะคะมาดูเรื่องของ stay at home นะคะคืออยู่บ้านเนี่ยแหละก่อนหน้านี้เคยเล่าให้เราฟังไปแล้วนะคะถ้าติดตามรายการบอกว่าเกมมาแรงมากตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับเอ่อจริงๆ นอกเหนือจากที่ พนักงานต้อง work from home ตอนนี้เราก็เอ๊ะออกไปหาเพื่อนเพื่อนไม่ได้ไปเดินห้างไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้ ซึ่งคนก็เวลาอยู่ที่บ้านก็เบื่อต้องหากิจกรรมใหม่ พฤติกรรมของผู้บริโภคก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างของของในธุรกิจของของวิดีโอเกมหรือ gaming นะครับ
ค่ะ
จริงๆ นอกจากว่า มีคนเข้าไปเล่นเกมเยอะขึ้นนะครับคือสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในวันที่สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามฟุตบอลนะครับในวันที่ลิเวอร์พูล
ค่ะ ค่ะ
ได้ชนะ English Premier League เป็นแชมป์นะครับ นักวิเคราะห์ที่อังกฤษประกาศบอกว่าจริงๆ ณ ตอนนี้ คนที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้หลักจาก gaming นะครับจาก e-sport นะครับจำนวนคนมากกว่าคนที่สามารถสร้างอาชีพหลักจากเล่นบอลนะครับใช่ครับเพราะเราต้องดูนะครับถ้านอกจากว่าเราเก่งจนถึงว่าสามารถได้เล่นให้แบบแมนยูระดับแมนยูลิเวอร์พูลนะครับถ้าเราอยู่ที่
ค่ะ
Division สาม Division สี่นะครับเราก็ต้องเสริมรายเสริมรายได้ใช่ไหมครับกับกับ
อืม
อาจจะต้องรับอาชีพอื่นด้วย แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นเกมเมอร์นะครับคุณไม่จำเป็นเป็นคนที่แบบเล่นที่เก่งที่สุด
ค่ะ
คุณสามารถเป็นสตรีมเมอร์ได้นะครับที่มีเอ้เราเล่นเกมแล้วก็คนก็เข้ามาติดตามจากแพลตฟอร์มอย่างเช่น YouTube หรือว่า Twitch นะครับแล้วก็เราสามารถสร้างรายได้หลักได้เลยครับจากจากเป็นเกมเมอร์ณตอนนี้ครับ
คือไม่ใช่นักบอลใช่ไหมคือนักบอลเล่นเองด้วยหรือว่าเป็นคนปกติสามัญเลยที่สามารถมาเป็นสตรีมเมอร์ได้เลยเป็นหนึ่งอาชีพที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผมคิดว่าคือมันก็มีหลายแบบนะครับไม่จำเป็นถ้าสมมติเราไม่ไม่จำเป็นเป็นคนที่เล่นเกมที่เก่งที่สุดเราอาจจะเล่นแบบสนุกสนุกก็ได้แบบตลกตลกแล้วก็มีคนติดตามมีสตรีมเมอร์บางคนนะครับคนติดตามเป็นสิบ สิบล้านเลยครับ
แล้วบริษัทที่ PWIN ไปลงทุนนะคะ เกี่ยวเกี่ยวโยงยังไงกับกับธุรกิจของสตรีมเมอร์
ใช่ครับ คือเราเป็นบริษัทที่ลงทุนในทั้ง value chain เลยครับ ทุกธุรกิจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจากต้นน้ำถึงปลายน้ำที่เกี่ยวกับวิดีโอเกม
อืม ค่ะ
e-sport ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์แพลตฟอร์ม ทั้งหลายเลยครับ แต่ว่านอกจากของที่เราเห็นจากของของจากเป็นสตรีมมิ่งหรือเป็นเกมเมอร์นะครับ พฤติกรรมอื่นที่เปลี่ยนแปลงในช่วงโควิดนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราไปเดินห้างไม่ได้แล้ว
อืม
เราอยากจะไปซื้อของ ซึ่งเราก็ดูว่ากลุ่มธุรกิจไหนที่ได้รับอานิสงส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ได้อย่างเช่นมีของ e-commerce นะครับ แล้วก็ e-commerce ก็ไม่ใช่ที่เมืองไทยอย่างเดียว ไม่ใช่อเมริกาอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆตอนนี้ของที่น่าสนใจคือเป็นพวกบริษัท
ค่ะ
e-commerce ที่เมืองจีนด้วยครับ
ค่ะก็คือทั้งทางฝั่งตะวันตกด้วยแล้วก็ทางฝั่งจีนด้วยจริงๆดูง่ายๆคือคนไทยเนี่ยก็ช้อปปิ้งออนไลน์กันเยอะมากซื้อของผ่านออนไลน์แม้กระทั่ง
ครับ
grocery หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราก็ซื้ออาหารผ่านทางออนไลน์มากขึ้นคือพฤติกรรมเปลี่ยนแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
นะคะมาดูปัจจัยสุดท้ายกันบ้างนะคะปัจจัยนี้หลายคนพูดถึงทีเดียวเพราะบอกว่าเป็นการเจาะ innovation หลายธีมพร้อมกันนะคะไม่เพียงแต่เป็น healthcare innovation อันนี้เจาะในประเด็นไหนบ้างของ healthcare innovation
ครับจริงๆ คือ healthcare innovation มันเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากผลตอบแทนของของทั้งตลาดทั่วโลกเลยนะครับของปีนี้นะครับ sector นะครับที่ที่เติบโตอย่างอย่างอย่างสูงเลยนะครับ คือไม่ใช่เป็น tech อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น healthcare ด้วย โดยเฉพาะ healthcare ที่เป็นที่เป็น healthcare innovation หรือว่าตอนนี้เขาเรียกเป็น healthcare revolution แล้วนะครับ เพราะมันเป็นการที่เราสามารถก้าวหน้าไปในในนวัตกรรมของของการแพทย์นะครับ
ค่ะ คือไม่ใช่แค่บริษัทยาหรือว่าอุปกรณ์การแพทย์แล้วนะ ตอนนี้เจาะไปถึงอะไรบ้างเวลาพูดถึง healthcare innovation บอกว่าดูไปถึงพันธุกรรมหรือว่าไปถึงยีนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเราดูของโรคโควิด สิบเก้า เป็นตัวอย่างนะครับ เหตุผลที่เราสามหลายบริษัทไม่ว่าเป็นจากภาครัฐหรือภาคเอกชนที่สามารถเข้ามาลงทุน แล้วก็พัฒนายาใหม่ๆ ในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้ เพราะว่าณตอนนี้เรามีเทคโนโลยีในการเจาะเข้าไปอ่านพันธุกรรมของไวรัสโควิดนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ยิ่งกว่านั้นนะครับมีหลายบริษัทที่ มีเทคโนโลยีหรือมีระบบในการตัดต่อหรือปรับเปลี่ยนพันธุกรรมเพื่อจะได้สร้างยาใหม่ๆ ไม่ว่าเป็นเป็นวัคซีนหรือเป็นแอนตี้ไวรัลหรือว่าเป็นการวินิจฉัยแบบใหม่ที่ ที่เขากำลังพัฒนาอยู่ณตอนนี้ครับ
คือตอบโจทย์เลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทั่วโลกจับตามองแล้วก็รอคอยสำหรับการเกิดผลลัพธ์ของนวัตกรรมเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ บอกว่าโอ้โหผลการดำเนินงาน performance โดดเด่นขนาดนี้ตั้งแต่ต้นปีแพงไปแล้วหรือยังนะคะ สามารถลงทุนหรือว่าออมเงินผ่านทางกองทุน PWIN นี้ได้หรือยังจังหวะเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับผมคิดว่าหนึ่งคือเราต้องดูจากจากข้อมูลเลยนะครับจากหลักๆถ้าผมขอเสริมนิดนึงกับอย่างเช่นกับของนวัตกรรมในการแพทย์เมื่อกี้ใช่ไหมครับคือเหตุผลที่มันน่าสนใจมากคือนวัตกรรมนี้สามารถได้ผลไม่ว่าจะรักษาโควิด สิบเก้า อย่างเดียวแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถประกบความสำเร็จได้ในการสร้างวัคซีนด้วยใช้วิธี พันธุกรรมแบบใหม่อันนี้เราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้ในการรักษาโรคอื่น ๆ ที่ที่ซับซ้อนกว่านี้ อย่างเช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจกับโรคอื่น ๆ นะครับ เช่นแปลว่าจริง ๆ นะครับ เราดู innovation อันนี้เป็นเป็นการระยะยาวนะครับ mega trend คือเราต้องแยกนะครับว่าในปีนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะโควิด สิบเก้า ตอนนี้มันมันเริ่มซาลงหรือว่าอาจจะมี second wave ที่เหมือนที่เราเห็นอยู่ที่อเมริกาที่บราซิลที่อินเดียใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งพวก mega trend ทั้งหลายอันนี้นะครับ อย่างเช่นการที่คน work from home คนที่คนแบบ stay at home หรือว่านวัตกรรมทางการแพทย์นะครับเทรนด์อันนี้ก็มาอยู่แล้วถึงไม่ว่าโควิดจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับแต่ว่าการที่โควิดเกิดขึ้นมันก็เร่ง ถ้าดูจากจากภาษาของของนักวิเคราะห์ก็เป็น S curve มันก็เริ่มเริ่มชันเข้าไปอีก
ค่ะ
adoption rate มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับว่า innovation เป็นระยะยาว แล้วก็ตอนนี้เราแค่อยู่ในจุดเริ่มต้นของ innovation ซึ่งเราต้องดูในระยะยาว เหตุผลที่ สอง คือเราก็ถือว่าโชคดีเพราะเรามี partner ของของที่เป็นเป็น master fund fund manager ที่ต่างประเทศนะครับ ที่มี track record ที่ดีมากในการไม่ว่าจะเก็บกำไรนะครับใน take profit หรือว่าในการ cut loss นะครับถ้าเราดูอย่างเช่นของ master fund ของเรานะครับ เมื่อก่อน top holding ของเราเคยเป็นเป็น Facebook แล้วก็เป็น Bitcoin นะครับตอนที่ช่วงที่มันอยู่ที่ peak
ค่ะ
แล้วก็ จาก fund manager ของ master fund ของเราก็สามารถเก็บกำไรได้ ซึ่งเรายังมั่นใจอย่างเช่นว่านักลงทุนอาจจะถามเอ๊ะตอนนี้ top holding ของเราเป็น Tesla Tesla ตอนนี้ขึ้นหลายเท่าตัวแล้วมันมันมันแพงเหลือเกินไหมอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมให้
ใช่
เพราะเราดูจากจากพื้นฐานของการลงทุนเลยซึ่งโอเค potential ของ battery technology ของ Tesla เป็นอย่างไรนะครับ แล้ว potential ในการระบบไร้คนขับนะครับของ autonomous vehicle ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเองนะครับ แล้วก็ สาม คือใน automation ของของในวิธีการนวัตกรรมในการผลิตของ Tesla ที่ใช้หุ่นยนต์ตอนนี้นะครับ มันสามารถได้นำตลาดสามารถไปต่อได้ไหมครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ สอง และเหตุผลที่ สาม ที่ผมคิดว่าสำคัญมากเหมือนกันครับ คือกลยุทธ์การลงทุนของ PWIN มันไม่ใช่เป็น feeder fund นะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้ track กองทุนรวมอันเดียวนะครับแล้วจริงๆ มันเป็น actively managed fund of fund แปลว่าเราสามารถสลับ
ค่ะ
master fund ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเอ๊ะ Tesla ยังมียังมี potential นานอีก แต่ว่าถ้าสมมติว่าใน short term เราคิดว่าเอ๊ะขึ้นไปเยอะเราก็เก็บกำไรจาก Tesla แล้วก็กระจายความเสี่ยงในในนวัตกรรมอื่น อย่างเช่น e-commerce ที่เมืองจีนก็ไปได้ครับ คือเราลงทุนใน innovation ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่ tech ที่อเมริกาอย่างเดียวครับ
ค่ะค่ะมีความยืดหยุ่นในการสลับสับเปลี่ยนแล้วก็ประเมินสถานการณ์ไปด้วยได้ด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นจุดเด่นที่ต่างจากกองทุนอื่นๆด้วยป่ะเพราะว่าเหมือนกองทุนอื่นๆไม่ได้ทำได้แบบนี้ด้วยเหมือน
ใช่ครับ ใช่ครับ หมายถึงว่าเราจริง ๆ เราก็มีมีหลายขั้นตอนในการการคุมความเสี่ยงมีเรามีระบบความความเสี่ยงประมาณ สาม ขั้นตอนนะครับ
ค่ะก็แปลว่าตอนนี้ก็ยังเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการลงทุน
ใช่ครับใช่ครับ ในระยะยาวเพราะหนึ่งคือเราลงทุนในสำหรับระยะยาวนะครับสองคือเราสามารถปรับเปลี่ยน ไส้ในของกองได้ สมมติว่า strategy หรือว่าหุ้นกลุ่มนี้มันแพงเหลือเกินเราก็สลับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันเหมือนกันครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเป็นภาพสะท้อนที่ดีเหลือเกินนะคะสำหรับผู้บริหารกองที่วันนี้มาคุยด้วยกันเองเลยนะคะแล้วก็มารับฟังทั้งแนวทางในการลงทุนมาฟังกลยุทธ์ในการลงทุนด้วยช่องทางในการติดต่อนะคะสำหรับกองทุน PWIN ถ้านักลงทุนสนใจนะคะหรือว่าข้อมูลลงทุนอื่นๆด้วยนะคะ Facebook Fanpage นะคะ Phillip Capital Thailand ด้วยนะคะขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้แล้วนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ